สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังร้อนแรงมากนะคะ คือเรื่องสงครามเทคโนโลยีระหว่างสหรัฐกับจีน โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ ที่ดูเหมือนว่าชิปประมวลผลเนี่ยกลายเป็นหัวใจสำคัญไปแล้ว มีข้อมูลน่าสนใจที่ชี้ว่ายุคที่เทคโนโลยีอเมริกันเคยรุ่งเรืองสุดๆ ในจีน อาจจะกำลังจะจบลงแล้วค่ะ
ครับ ประเด็นนี้น่าติดตามมากจริง ๆ ครับ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูว่าต้นสายปลายเหตุมันเป็นยังไง ใครเป็นผู้เล่นหลักอย่าง NVIDIA ฝั่งสหรัฐ กับ Huawei ของจีน แล้วมาตรการที่สหรัฐใช้จำกัดเนี่ยมันส่งผลยังไงบ้าง และจีนเขามีแผนรับมือยังไง ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องพวกนี้มันจะกระทบภาพรวมเทคโนโลยีโลกแน่นอนครับ
งั้นเราเริ่มที่ AI ก่อนเลยนะคะ ทำไมเขาถึงเปรียบเทียบว่ามันสำคัญขนาดนั้นคะ แบบเหมือนสงครามเย็นหรือเป็นอาวุธนิวเคลียร์ยุคใหม่เลย
เพราะศักยภาพของ AI มันสูงมากจริง ๆ ครับ มันเปลี่ยนได้แทบทุกวงการเลย ไม่ว่าจะเศรษฐกิจ การทหารหรือชีวิตประจำวัน การจะสร้าง AI เก่ง ๆ เนี่ย มันต้องมี 3 อย่างหลัก ๆ คือ 1. อัลกอริทึมหรือสูตรคำนวณให้ AI มันคิดเป็น 2. คือข้อมูลมหาศาลหรือ Big Data เอาไว้ให้ AI เรียนรู้ แล้วก็ 3. สำคัญมาก คือพลังการประมวลผล ซึ่งก็มาจากชิป AI นี่แหละครับ
อ๋อค่ะ ซึ่งดูเหมือนว่าทางสหรัฐเองทั้งเดโมแครตรีพับลิกันก็มองว่าจีนตามทันมาในสองส่วนแรกแล้ว ทั้งเรื่องอัลกอริทึมอย่าง DeepSeek ที่ออกมาก็เก่งมาก แถมให้ใช้ฟรีด้วย กับเรื่องข้อมูลที่จีนเขามีเยอะอยู่แล้วจากประชากร แล้วก็เศรษฐกิจดิจิทัลเขาก็ใหญ่มาก
ใช่เลยครับ ตรงนี้แหละครับที่ทำให้ยุทธศาสตร์หลักของสหรัฐเลย ต้องพุ่งเป้าไปที่การสกัดกั้นส่วนที่ 3 คือพลังประมวลผล ก็เลยออกมาตรการจำกัดการส่งออกชิป AI แรงๆ อย่างชิป S20 ของ NVIDIA เนี่ยมาให้ขายให้จีนได้ง่าย ๆ ก็คือหวังจะชะลอการพัฒนา AI ของจีนลงนะครับ
ผลกระทบนี่เห็นชัดกับ NVIDIA เลยนะคะ จากที่เคยขายดีมากๆในจีน ตอนนี้ส่วนแบ่งก็ลดลงไป แถมล่าสุด CEO เพิ่งไปจีนมา ท่ามกลางข่าวเรื่องห้ามขายชิป H230 อีก ก็กระทบราคาหุ้นไปเหมือนกันนะคะ
ครับกระทบเยอะเลย แต่สิ่งที่น่าจับตามากกว่า คือการตอบโต้ของจีน โดยเฉพาะหัวเว่ยนะครับ คือหัวเว่ยเขาก็เร่งพัฒนาชิป AI ของตัวเอง ชื่อ Series Ascend อย่างรุ่น 910 เนี่ยก็ออกมาแล้ว แล้วก็มีข่าวลือออกมาเรื่อยๆ ว่ากำลังพัฒนารุ่นใหม่ที่อาจจะแรงกว่า H150 ของ NVIDIA ด้วยซ้ำนะครับ
โห แรงกว่า H100 เลยเหรอคะ
มีข่าวลือแบบนั้นครับ คือเขาตั้งใจจะมาแข่งในตลาดจีนโดยตรงเลย
มีประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ ที่ว่า AI จีนอย่าง DeepSeek R1 เนี่ย ถ้าถูกฝึกบนชิปหัวเว่ยจริง ๆ มันเหมือนเป็นการประกาศเลยไหมคะว่า จีนไม่ต้องพึ่งเทคโนโลยีตะวันตกแล้ว
เพื่อให้แพลตฟอร์มในประเทศอย่าง WeChat โตได้ หรืออย่างระบบนำทางเบดูที่ตอนนี้ว่ากันว่ามีคนใช้ทั่วโลกมากกว่า GPS ไปแล้วด้วยซ้ำ
จริงด้วยค่ะ
ในข้อมูลที่เราดูกันยังพูดถึงว่าอนาคตจีนอาจจะใช้มาตรการที่แรงกว่านี้อีก เช่น อาจจะบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงไซเบอร์กับ Apple เข้มขึ้น หรือบล็อก Google แบบเต็มรูปแบบไปเลย หรือไปกดดันบริการคลาวด์อย่าง AWS ของ Amazon
ครับ ซึ่งถ้าถึงจุดนั้นจริง ๆ บริษัทเทคโนโลยีใหญ่ ๆ ของจีนที่เขาเรียกว่ากลุ่ม 10 เซียนนะครับ พวก Alibaba Tencent Huawei พวกนี้ก็พร้อมจะเข้ามาแทนที่กลุ่ม 7 นางฟ้าของสหรัฐอย่าง Apple Microsoft Nvidia ทันทีในตลาดจีน
แต่การจะพึ่งตัวเองได้จริง ๆ มันต้องทำชิปเองให้ได้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ยังเป็นเรื่องท้าทายอยู่หรือเปล่า
ใช่ครับ นี่คือหัวใจสำคัญที่สุดเลย แล้วก็เป็นความท้าทายใหญ่สุดของจีนด้วย คือการผลิตชิปเองได้ โดยเฉพาะเทคโนโลยีการผลิตที่ซับซ้อนมาก ๆ อย่างเครื่อง EUV lithography ที่ตอนนี้มีแค่บริษัท ASML ของเนเธอร์แลนด์ที่ทำได้ดีที่สุดในโลก จีนก็กำลังทุ่มเทพัฒนาตรงนี้อย่างหนักเลยครับ เพื่อจะแข่งให้ได้
แล้วพอจะมีแนวโน้มไหมคะว่าจีนจะใช้เวลาอีกนานไหมในการพัฒนาเทคโนโลยีผลิตชิปตรงนี้ให้ตามทันได้
อันนี้ตอบยากครับ คือมันท้าทายมากจริง ๆ แต่จีนก็ทุ่มงบประมาณกับคนเก่งๆ ลงไปมหาศาล แม้จะยังตามหลัง ASML อยู่พอสมควร แต่ความคืบหน้าก็ถือว่าเร็วเหมือนกันนะครับ เร็วกว่าที่หลายคนคาดไว้ มันเป็นการแข่งขันที่น่าติดตามมากๆครับ
สรุปแล้วสงครามเทคโนโลยีครั้งนี้ ก็ยิ่งผลักดันให้จีนต้องเร่งสร้างเทคโนโลยีของตัวเองให้ได้เร็วขึ้น ซึ่งอาจจะนำไปสู่จุดจบของยุคที่เทคโนโลยีอเมริกันครองตลาดจีน แล้วก็อาจจะเกิดโลกเทคโนโลยีแบบสองขั้วอำนาจขึ้นมาจริง ๆ นะคะ
ครับ แล้วประเด็นที่น่าคิดต่อไปก็คือ ถ้าจีนซึ่งพร้อมด้านอัลกอริทึมกับข้อมูลอยู่แล้วเนี่ย สามารถพัฒนาชิปของตัวเองจนมีพลังประมวลผลที่ก้าวหน้ามากๆ จนกลายเป็นผู้นำด้าน AI ได้สำเร็จในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า หรือภายในทศวรรษนี้ตามที่เขาคาดการณ์กัน ตอนนั้นโลกเราจะเปลี่ยนไปขนาดไหน ระบบนิเวศเทคโนโลยีที่เคยเชื่อมกัน อาจจะแยกกันชัดเจนขึ้น มีมาตรฐานคนละแบบไปเลยก็ได้นะครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ ต้องคอยติดตามดูกันต่อไปนะคะ